สวัสดีครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเติมเกมคุกกี้รัน นี่เลย CookieLand Shop เป็นร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาวิ่ง challenge คุกกี้เอเจนต์จาจังนะครับโหมดปกติ สมบัติตามนี้เลยนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันเลยครับ ให้กระโดดหนึ่งจังหวะก่อนถึงเอเลี่ยนนะครับ ตรงไหนมีคำว่าสไลด์นะครับ ให้สไลด์เนาะเก็บดาวเสร็จแล้วนะครับ ให้สไลด์จนกว่าจะเผาเอเลี่ยน พอคุกกี้เข้าโหมด skill นะครับ ให้กระโดด2จังหวะให้ skill จากเพชรเนี่ยเข้าตัวให้ช้าที่สุด พอ skill มานะครับ ให้กดปุ่ม skill ค้างไว้นะครับ ไม่ต้องกดรัวๆเนาะครั้งนี้กันกดระเบิดนะครับ ให้กระโดด1จังหวะตรงหมีลุงตัวแรกนะครับ แล้วกระโดดอีกจังหวะหนึ่งตรงตัวที่4นะครับ pattern นี้นะครับ พอเก็บปืนเลเซอร์แล้วให้กระโดด1จังหวะลงด้านล่างหลังจากนั้นให้กระโดด1จังหวะเรื่อยๆกระโดดขึ้นแท่นแล้วนะครับ ให้กดระเบิด1ครั้ง พอคุกกี้วิ่งถึงเลข1นะครับ ให้กดระเบิดอีก1ครั้ง พอคุกกี้วิ่งใกล้เยลลี่หมีนะครับ ให้กระโดด2จังหวะ พอใกล้หมีลุงตัวแรกนะครับ ให้กระโดด1จังหวะ พอใกล้หมีลุงตัวแรกนะครับ ให้กระโดด1จังหวะ พอคุกกี้ถึงพื้นนะครับ ให้กระโดด2จังหวะ หลังจากคุกกี้ยิงปืนใหญ่แล้วให้กระโดด2จังหวะรัวๆเลยนะครับ ให้กดระเบิด1ครั้ง เก็บเยลลี่ปกติถึงอันที่3ให้กดระเบิดนะครับ ให้บินสูงๆไว้นะครับ เก็บแค่ตัวใหญ่ไม่ต้องเก็บลูกไฟนะครับ หลังจากนั้นให้เล่นปกติได้เลย ให้ปืนเลเซอร์ยิงก่อนนะครับ ค่อยกระโดด เก็บหมีลุงอันที่2แล้วกระโดด1ครั้งนะครับ พอคุกกี้ถึงแนวระนาบเดียวกับเอเลี่ยนด้านบนเนี่ยให้กระโดดอีกครั้งหนึ่ง ให้กระโดดเป็นตัว V เข้ากองเยลลี่ทุกกองเลยนะครับ เก็บ skill จากเพชรแล้วนะครับ ให้รีบกระโดด2จังหวะเลย หลังจากนั้นให้กระโดดเยอะอีก2จังหวะ ให้กดปุ่ม skill ค้างไว้นะครับ ให้ปล่อยปุ่ม skill นะครับ แล้วค่อยกด skill อีกครั้งหนึ่งตอนที่เก็บหมีลุงนะครับ กระโดดยื้อ2จังหวะ